มา โอ้ยเฮีย พี่เคลุยเลยพี่เคไอพี่เคไอสัตว์ไอพี่เคไอเฮีย โอ้โห โอ้ยเฮ้ยแล้วมันเยอะจังอะ โอ้โหเฮ้ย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 โคโนซอรัสไอเฮียมันกัดแรงไปเปล่าวะไอเฮียจระเข้กูเลือดหายเลย
หัวข้อที่พูดวันนี้ ธรรมะ กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์นั่งไปก็ฟุ้งซ่านหีฉ่ำน้ำแตกควยห้อยยังไม่รู้ตัวแต่อยากจะนั่งท่านี้อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะเมื่อเอาไอ้นี่ชนกันเขาเรียกว่าท่าดอกบัวท่าทางท่าอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรพูดแล้วแม่งอดทำให้ดูไม่ได้นะเด้าคู่
เงียนเว้ยเงียน
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ark Jurassic Park ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับทุกคนใน part นี้นะฮะผมก็ถ่ายต่อจาก part ที่แล้วเลยนะเพราะว่าผมเอาเจ้าเซราโตซอรัสเนี่ยมาวิ่งฟาร์มเวลไปนะฮะสักพักนึงผมมาเจอเจ้าตัวนี้นะฮะ Paleodeinosuchus นะครับ เป็น Deinosuchus ที่ mod Paleo เนี่ยเอาไป reskin ใหม่แล้วก็เอาลงใน mod เขานะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับเจ้า Paleo Giga นะฮะนี่ครับ อยู่ในบริเวณรอบๆไปเลยนะ แล้วเวลมันเยอะมากนะทุกคนเห็นป่ะ145เลยนะจริงๆมันมีตัวนู้นด้วยนะเวล150มันเป็นตัวธรรมดาเนาะผมก็เลยเอาเป็นพันธุ์ Paleo ดีกว่าฮะเอาแบบสีสวยๆดีกว่าฮะมา ซึ่งชุดผมก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมกลับบ้านไปรอบนึงไปเอาอานแล้วก็เนื้อแล้วก็ชุดดำน้ำมานะครับว่าเดี๋ยว part นี้เราจะไปลุยใต้น้ำกันนะฮะมา ก่อนอื่นผมจะล่อมันออกจากน้ำก่อนนะเคมา โอ้ดูลายมันดิฮะ ว่าลายมันสวยพอตัวนะเคมา ล่อมันบริเวณนี้นะ เคมาชึบ ยังไงมันวิ่งตามผมไปทันอยู่แล้วยังไงก็ได้เว้ยไม่ให้มันลงน้ำไปอีกอะ โอเคมาเข้าไปใกล้ โชะเรียบร้อยเป็นไงหายตัว แบบอยู่หายตัวเอ้ยมันอ้าปากมันอ้าปากแล้ว วิ่งเข้าไปเข้าไป เอาไอ้เหี้ยวิ่งไปออก อึ๊บ โอเค โอ้โหเหี้ย ใช่ไหมขึ้นมานิดเดียวว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห แม่งใช้เนื้อแกะ36อันเลยเหรอวะ โอ้ what the fuck เฮียเทอราโนดอน เฮ้ยทุกคนผมรู้สึกมันใช้น้อยกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะตอนที่ผมเล่นคราวก่อนอะ ตอนเล่น Ragnarok อะ หรือเปล่าวะหรือตอนเล่น Ragnarok ผม ปรับเป็นคูณ3วะไอ้ค่า tame อะ น่าจะอย่างนั้นนะ อันนี้ผมคูณแค่ 1.5 เอง โอเคเพราะผมต้องเคลียร์ไอ้เฮียนี่ก่อน เดี๋ยวนะ ไอ้เทอราโนดอนนี่มันเป็นเทอราโนดอนจาก Jurassic Park นะปล่อยไว้ไม่ได้นะมันดุนะเห็นป่ะ เอาไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวมึงหนีแล้วคือเหี้ยอะไรวะ อย่ากวนตีนอย่ากวนตีนขอร้องอย่ากวนตีน ไอสัตว์ตายห่าซะ โอเควิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ชึบแล้วค่อยมาย่ออย่างนี้ โอเคโอเค ไป ให้ทุกคนสังเกตลายมันดิฮะ ผมว่าลายมันสวยนะมันเป็นเหมือนลายเสือนะ ก็เป็นลายของ mod Paleo Ark เขาเนาะ ก็เจ้าตัวนี้นี่เราจะต้องลงทั้ง Ark Addition แล้วก็ Paleo Ark มาคู่กันนะครับไม่งั้นมันจะไม่เกิดเนาะ ก็ตัวของ mod Ark Addition ที่ไปอยู่กับ mod Paleo เนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะครับในตอนนี้ก็คือเจ้า Deinosuchus แล้วก็ Acrocanthosaurus นะ ซึ่งส่วนตัวนะผมว่า Deinosuchus เนี่ยสวยพอตัวเลยฮะแต่ Acro มันไม่ค่อยสวยไงไม่รู้จริงๆรู้สึกว่าผมชอบแบบต้นฉบับมากกว่า
หล่อลื่นหล่อลื่นหล่อลื่น
Deinosuchus แปลว่าจระเข้ที่น่ากลัวชื่อนี้ไม่ได้มาจากการชิงโชคนะครับแต่มาจากขนาดลำตัวของมันที่ยาวถึง10 เมตรกันเลยซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าจระเข้แล้วก็ alligator ในยุคปัจจุบันทุกสายพันธุ์เลยนะครับลักษณะเด่นของมันคือมีกระโหลกที่แบนแล้วก็หนาเหมือนกับตัว alligator ในปัจจุบันและ Deinosuchus เนี่ยเป็นบรรพบุรุษของจระเข้ในปัจจุบันอีกด้วยนะ fun fact นะฮะ Deinosuchus กับ Sarcosuchus ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า Deinosuchus จัดอยู่ในกลุ่ม Crocodilia หรือว่าจระเข้แท้นะครับส่วน Sarcosuchus เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม Crocodylomorph นะครับซึ่งสูญพันธุ์ไปนานแล้วความแตกต่างระหว่าง2กลุ่มนี้คือกลุ่ม Crocodilia เนี่ยจะมีเกาะหนามบนหลังซึ่งก็จะเป็นลักษณะของจระเข้ในปัจจุบันที่เห็นกันได้นะส่วนในกลุ่ม Crocodylomorph เนี่ยจะมีแผ่นเกล็ดบนหลังแทนนะครับเป็นแผ่นเรียบๆนะฮะแต่มันจะไม่ใช่เกราะหนามเหมือนในจระเข้ปัจจุบันนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง2สายพันธุ์นี้นะเพราะงั้นเนี่ยก็อย่าสับสนกันนะครับ
สภาพตายเต็มแล้วกูจะกลับมาดีหนึ่งตัวเฮ้ย วาร์ปเลยสัส นาคอส
โอเคมาทุกคนได้รอบท้ายแล้วรอบนี้ เรียบร้อย ได้แล้วฮะ Paleo Ark Deinosuchus ฮะ เหตุลายก็เท่ดีนะเป็นเหมือนลายเสืออะไรอย่างเงี้ยเป็นหน้าสีส้มนะไป เอาไปบู๊กันเลยฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปลงทะเลกันนะเราจะไปทะเลฝั่งไหนกันดีไป โอเคเดี๋ยวผม ว่ายตามแม่น้ำแล้วออกไปเลยก็ได้ แต่ก่อนหน้านี้มัน alert ใส่ผมทีนะแล้วผมว่ายไปฝั่งนู้นนี่ผมมาเจอเจ้าอะโคพอดีเลยฮะเฮ้ยอันนี้ไปแล้ว อ๋อ Paleo Deinosuchus เหมือนกันฮะ เฮ้ยอันนั้นมีดีโลยักษ์ด้วยอ่ะ อ๋อ ไอตัวนี้ด้วยที่เคยเจอในซีรีส์พายเดียไอดีโลเบนาทิกเนี่ย
เรา 700กว่า
ไอที่นั่นมันพิษแรงชิบหายเลยฮะมา
700กว่า พอเล่น
ไดโนซูคัสไอสัตว์ตอนแรกกูนึกว่าจะเป็นตัวผู้เวลเยอะที่ไหนได้ไอเหี้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะกูอยู่นี่รออยู่นี่เลย นี่กันไรน้อง เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ติดพิษกันหรอ เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผมกัดโดนนะทำไมไอ้นี่วะ ทำไมมันไม่เลือดออกอ่ะมันกูเลือดออกคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องเล่นสามสาม
เกมแม่งโกงกูแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเจ็บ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 
มัน
เฉยๆเว้ยเฮีย
เอา
เฉยๆอ่ะ
เออเหี้ย
ไม่เจ็บเพราะอะไร ไม่เป็นไรฮะมา อันนี้คือศัตรูตัวจริงของเรานะครับก็คือ
เปล่า
เจ้าอะโคแคนโทซอรัสนะ ตอนแรกว่าจับอยู่แต่เอ้ยเฮ้ยทุกคนผมอยากลองอะไรวะ ผมมี blue narcotic เว้ย เป็น narcotic สีฟ้านะฮะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมใช้ narcotic ที่มัน ทำค่าสลบเยอะกว่า เราจะสามารถ tame เจ้าตัวนี้ได้เร็วขึ้นไหม
เอ้ยวน จะวนจะวนจะวน
มาลอง ผมว่าเป็นการทดลองน่าสนใจเหมือนกันนะมาลองดูกันหน่อยมา
โอ้แล้วมางี้มางี้ไงวะเหี้ยกู
แต่ตัวนี้ผมคงไม่จับนะฮะเพราะว่ามันก็ เพื่อนมันก็พอได้แหละขี้เกียจไอ้เหี้ยเก็บไป part หน้าแล้วกัน ผมจะไม่เอาถึงตายแล้วกันนะ อ่ะ
เอ้ยเหี้ย
ดูทรงแล้วกูก็ไม่น่าจับได้แหละผมไม่ได้ฟาร์มเวลมาไง ถ้าต้องทำ damage ใส่มาเรื่อยๆผมว่าเราไม่น่าจะเราได้ตายก่อนนะ เฮ้ย โอ้ยเชี่ยพอดีเลยสัตว์กูปัดออกไปตอนแม่งใช้หางพอดีเลย โอ้ไม่น่าได้ว่ะ มา โอเคโหขนาดผมใช้กิกะไบต์เนี่ยแม่งยังไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ตายว่ะโอเคโอเค อ๋อไม่ได้ครับต้องใช้เป็น narcotic แบบธรรมดาเท่านั้นนะ ไม่ได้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  โอเคมางั้นสู้เลย มาเลยมึง มาเป็นศัตรูตัวแรกของเราในวันนี้นะ มาโอ้ยเฮียเฮียโอเคโอเคโอเค กูมึงเล่นกูทีนึงนะ เอาไปบ้างอ๋อ มันต้องชาร์จเต็มไม่เยี่ยไม่รู้ เข้าไป เฮ้ยมันไม่ติด stun ด้วยว่ะ คือตัวไหนถ้าเกิดมันโดนหาง Deinosuchus ตีนี่มันจะติด stun นะอันนี้มันไม่ติดอะ โอเคตายพอดีสวย ใช้ได้ได้ มันน่าอยู่ที่ขนาดตัวด้วยนะคือถ้าเกิดยิ่งตัวใหญ่มันจะยิ่งไม่รับนะ
นี่เหี้ยอะไรวะ
เลือดเอา12,000ไปเลย วันนี้เราไม่ได้จะมาจับ Deinosuchus อย่างเดียวนะครับวันนี้เรามีภารกิจอื่นด้วยนะครับก็คือวันนี้เราจะไป
ห้าตัว
ล่าปลาหมึกกันนะครับ กูจะพี่เค้กเว้ยล่าหมึก ทุกคนจำไอ้นี่ได้ไหมจำตอนผมเล่น Ragnarok ได้ไหมว่าไอ้ part ที่ผมจับจระเข้อะแล้วผมจะไปลุยกับพวกปลาหมึกอะแล้วกูโดนตบยับกลับมา
เออโซ
วันนี้เราอาจจะได้โอกาสที่2เราจะแก้แค้นนะฮะ ไม่แน่นะครับพีเคตัวนี้เราจะแก้แค้นให้พีเคของ Ragnarok ก็ได้นะใครจะไปรู้ เฮ้ยทุกคนผมเจอไอ้ตัวนี้ว่ะไอ้ลิโซดัตเนี่ย มันเหมือนเป็นปลาตีนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคนดู ไอ้เหี้ยนั่นมันขึ้นว่าจับไม่ได้ด้วยอะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะว่า มันจะเหมือนไอ้ตัวหมีข้าวก่อนหรือเปล่านะที่มันเข้าไปใกล้แล้วมันจะกลาย passive tame อะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ เพราะว่ามันไม่มีค่าสลบขึ้นไง เอ้าไอ้เหี้ย แบบนะกูต้องเข้าไปใกล้อีกหรือเปล่า
กูสวนกูสวนกูสวนกูแรงกว่า
อ้าวมัน tame ไม่ได้ตัวนี้ มัน tame ไม่ได้ทุกคนไอตัวเนี้ยแต่มันมีอานอยู่นะ
เออวิทย์ประมาณ 3 ล้านตัววิทย์ประมาณ3
เนี่ย แต่
ล้านเอาแล้วเทผมอ่ะ
มันมีอานมันอยู่นะเนี่ยลิโซดัตเนี่ย
ไอ้เหี้ยบ้า
มันจับยังไงว่าตัวเนี้ย หรือมันต้องทำอะไรหรือเปล่า หรือต้องสู้กับมันลองสู้กับมันดูก็ได้แล้วนี่อะไรเนี่ยเอาเบอร์โตซอรัส โอ้ยไอ้เหี้ยขอขี้หน่อย พี่เคให้พี่เคช่วย อะไร อะไรแล้วไอ้สัตว์ถอยไป ไอ้เหี้ย เด็ก โอเคพี่เคตอนนี้พี่เคกูยังกัดไม่ค่อยแรงนะฮะ โอเค ได้อยู่ มาไอ้ปาตีนเมื่อกี้ไปไหนแล้วนี่เดี๋ยวผมลองไปสู้กับมันให้ดูนะไอ้ตัวนี้แม่งถึกพอตัวเลยฮะเหนียวอยู่ตัวนี้ แต่ก็น่าลองไฟนะไอ้ผมเอานี่ออกจากเลขศูนย์ก่อน
เอาฮะเฮียฮะ มันหากว่าเฮีย
เดี๋ยวเผื่อไปกินทีร่วงเลย ไอ้เชี่ยมา เราจะเปิดด้วยท่านี้นะฮะ อาปากง้างรอแล้ว มา
พี่มึงผลัก
เด็กเป็นไงโอ้โหโอ้ยเลือดไม่ออกเลยไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมัน เอ้ยแล้วมันทำเลือดออกคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมันดุจังวะมันดุจังวะ ขออีกทีนึงอาปากมาได้ฮะ เฮ้ยมันตัวนี้มันดุจังอะ ไอ้เหี้ยมันดุจังอะตัวเนี้ย เฮ้ยแล้วกูโดนอะไรเลือดออกวะเนี่ย มา ลองนะ เฮ้ยมันไม่ติดเลือดออกอ่ะเฮ้ย
กูจะเป็นเมจการกุศลไอ้เหี้ยไอซิ
เหี้ยทุกคนคือมันอึดมากแล้วว่าตัวเนี้ยจริงๆ
เมจการกุศล
ไอ้เหี้ยกูตีไปนี่กูโดนอยู่นะฮะกูโดนสะท้อน damage ด้วย ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ไหวแล้วกูต้องหาพวกมาด้วยแล้วโอ้โหสลาโตซอรัสไอ้สัตว์ ต้องหาพวกมาช่วยแล้ว ลุกมาเลยพี่เค มา ลุกมาเลยฮะ
บ้าง ไอ้เหี้ย
จัดไป
โอ้ยเหี้ยผ่าน
โอเคถ้าเกิดพี่เคไหวผมจะเก็บนะ มา เก็บพี่เคไหวอยู่แหละไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว โอ้ยตัวนี้มันไม่รับ buff เลยเลยว่ะ มาเราสองคนรวมพลังนะต้องสู้ได้แล้วมาเลย มาให้ช่วยกันลูกกับพี่เคนะ ผมแทงเขาก็ได้เพราะว่าพี่เคได้แต่น้อยนะ แล้ว4,000มาดิ มาดิมาดิ สวย เฮียเราต้องรวมพลังกันอย่างนี้ดิวะ
ของงี้
ไอชาลิโคเทเรียม อะไรมึง อะไรมึงไอ้ที่นี่มองหน้าไอ้สัตว์ แดกแม่ง มา
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนผมเจอเนี่ยผมเจอสิ่งแปลกปลอมฮะ นี่ Giant Dart Frog ฮะ เอาไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
เออ วายจัด
แล้วเสียงเกมกูหายแก ยิงแม่งเลยสัตว์
เมการกุศล
โอเคมา
เหี้ย
ทีนี้ก็อันนี้ไม่ใช่ appetizer ฮะเอาเนื้อยัดมาเลย
มึงให้กูเมกกูตีป้อมมึงถัดท่านี้มึง
โอเค แล้วก็เมื่อกี้ฮะดีที่กูหนีออกมาทันนี่เดี๋ยวกูจะพาไปให้ดู นี่ปล่อยคลิปก่อน นี่ทุกคนดูอะไรนี่ เห็นอะไรนั่นปะ เห็นอะไรนั่นปะครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโทษโทษ
โอเมก้าเล็กนะฮะไอ้เหี้ยแม่งเป็นบอสไอ้สัตว์จะอยู่โผล่มาดีกูอยู่ริมน้ำไงเหี้ยกูเลยแล่นลงน้ำทันไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างเหี้ยเลยไอ้สัตว์
โหเอา
อยู่ๆโผล่มาได้ คือเจ้าโอเมก้าเล็กนี่มันเป็นบอสของ mod Jurassic Park นะ
อ๋อกู
ซึ่งมันจับได้นะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่มี item สำหรับการไปจับมันนะ ของมันยังไม่พร้อมนะเฮ้ยเดี๋ยว
โหเหี้ยอะไร
นะ กบตัวแค่นี้กูขี่ได้เอาจริงดิ ไอ้เหี้ย ตอนแรกกูนึกว่ามันจะเป็นตัวให้ขี่คอเราเนี่ยเอ้ยมันจะขี่คอได้ปะเดี๋ยวลองดิ อ่ะ ไม่มี pick up ฮะ อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ทำอะไรได้นะ แต่ว่ามันสวยดีนะน่าสนใจดีเจ้าตัวนี้ก็ช่วงนี้ผมจะพยายามจับพวกสัตว์ตัวเล็กๆที่มันเป็นสัตว์ของ mod นะ มันน่าสนใจดีอะเลยอยากจะจับนะไม่รู้ทำอะไรได้นะ ถึงทำอะไรไม่ได้เราเอามาตกแต่ง park ก็ได้ฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็รวบรวมสัตว์หลายๆสปีชีส์เนาะเพื่อที่ว่า Jurassic Park ของเราจะได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะจะเน้นพวกตัวที่มันดูน่าสนใจแล้วก็ตัวสวยๆนะ ให้ทุกคนผมเจอนี่ว่ะ Auger Darner นะเป็นแมลงอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหี้ยตอนนั้นกระสุน40 โอเค
มา โอ้ยเฮีย พี่เคลุยเลยพี่เคไอพี่เคไอสัตว์ไอพี่เคไอเฮีย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เค เฮ้ยไอพี่เคทำไมมึงทำกับกูอย่างเงี้ยทำไมมึงทำกับกูอย่างเงี้ยไอพี่เคไอเฮีย โอเคทุกคนคือพี่เคกูแม่งกัดทีเล็กเรียบเลยฮะ มา เฮ้ยเฮียอะไรอีกอะ เฮียอะไรเฮียอะไรอีกอะโอ้โหเฮียกูจะกลับมาได้ ไอ้ชิบหาย ดิวเกิดใหม่ใกล้ๆไอ้เฮีย โอ้โหฮาเลยวะ ใช่ไหมชุดกูแตกเลย
โอ้ย
โอเคมาเราได้ลงน้ำก็แบบจริงๆจังๆแล้ว ไอ้เฮีย คลิปนี้ที่กูตายไป 2-3 ตัวเนี่ยกูตายเพราะทีเล็กล้วนๆเลยนะเว้ย ไอ้เฮียอย่างเฮียเลย
ไอ้สัส
ไอ้สัตว์ทีเล็กกูเกลียดมึง ไอ้เวน ไอ้เฮีย แดกซะไอ้ฉลาม เออใช่แล้วในทะเลแม่งปลาเยอะมากดูทุกคน แม่งอย่างเยอะอะ
ไอ้ไหนที่เข้ามา
ฮะ แม่งมีไทโลซอรัสมีตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะ แต่วันนี้เราจะมาล่าปลาหมึกกันนะเพราะว่าผมเจอเจ้าเฮดิโคพิออนน่ะหรือว่าไอ้เจ้าปลาคาร์ฟไอ้ปลาตัวเนี้ยแต่มันเป็นเวลเยอะกว่านี้นะ มันมาเกยตื้นอยู่หน้าบ้านผมเลยเว้ย มันเกยตื้นมา 2-3 วันแล้วแล้วมันไม่หายสักที ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะล่าปลาหมึกไปทำอาหารจับมันนะ ใช่ไหมเราต้องล่าแหไอ้นี่ด้วยว่ะต้องล่าไอ้หอยแอมโมไนท์ด้วยนี่ว่ะ โอเคมาล่า2อย่างเลยวันนี้ ผมไม่รู้แหล่งนะว่ามันจะเกิดในที่เฉพาะหรือเปล่า ไอ้เคียนี่ กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วไอ้สัตว์ กู เอาตัวนี้ก็ได้มา บาซิโลซอรัสฮะ ไอ้นั่นโมโนซอร์ของ Jurassic World ฮะ ไม่จับดีกว่านะเอโมโนซอร์เวอร์ชันนั้นอะ ผมรู้สึกมันดูธรรมดาไปอะ ผมว่าโมโนซอร์ปกติของ ARK แม่ง ตัวใหญ่กว่าและแม่งเท่กว่าด้วยฮะ มึงสามตัวเลยเฮ้ย
ลาเมนตึงไปละ
มึงสามตัวเลยน้องมึงสามตัวเลยเหรอ มาดิเฮีย กูอะไรกี่ตัวมันก็สู้ไม่ได้หรอกไอ้น้อง แดกซะ สวย เคมา
เราจะเป็นคนดีเราจะเป็นคนดี
ใช่ลืมบอกไปผมว่าทุกคนน่าจะสังเกตเห็นบ้างก็แหละเพราะผมเตรียมอานของปลาหมึกมาด้วยนะ วันนี้เผื่อได้จับปลาหมึกด้วย คือปลาหมึกเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะผมก็จับทุกซีรีส์อ่ะไอ้เหี้ย คือมันเป็นตัวที่ดีจริงๆด้วยในการลงทะเลอ่ะ
ยาเดี๋ยว
หลักๆคือมันกวาดพวกปลาในน้ำได้เนี่ย มันชอบตรงนั้นแหละอ๋อนี่โอ้โหพูดถึงเจอเลย
เออ
หอยแอมโมไนท์ฮะ
เออถูกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออเออเออว่ะ
มา ไอ้มีกุ้งด้วย โอเค ไอ้พวกกุ้งให้เราสู้ไปเลยฮะเพราะว่าพวกกุ้งเนี่ยมันทำค่าสลบใช่ไหม แต่มันทำค่าสลบใส่ไอ้ตัว
ใช่มันแบบ
จระเข้ไม่ได้แล้ว โอเคโอ้โหเฮีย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 มา ลงมาเยอะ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 
โอ้ย
นี่กันละทีเดียวเป็นไง ถ่ายไปดิมึง ทีเดียวไปน้อง มาเอาไอ้เฮียไอ้พวกปลาหินมันอึดว่ะมา
อ๋อเจ๊กูหาไอ้เหี้ยเจ๊กูหา
โอ้ยเอ้ยแมงกะพรุนไม่เอาแมงกะพรุนไม่เอาแมงกะพรุนไม่เอาไอ้เฮียแมงกะพรุนกูไม่เอาไม่เอาแมงกะพรุนกูไม่เอาแมงกะพรุนไอ้เฮีย เดี๋ยว เลเวลขอเลเวลหน่อย เฮ้ยเหนื่อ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 ย เฮียเหนื่อยเลยอะ เหนื่อยเลยอะโดนไอ้เฮียนี่เข้าไป โดนไอ้เฮียกุ้งแม่งฉก มา ไอ้ปลาหินมีกี่ตัวมี3ตัว
อะไรอะ
แต่อึดจะได้แล้วปลาหิน มา อาปากแม่งเลยฮะ มาเดี๋ยวไปดิเดี๋ยว โอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวย
ไม่โอ้
มา ไอ้เหี้ยไป60มึงไม่ตายทีวะอ้าวมันก็ไม่ตายยากว่ะมันก็ตายง่ายเหมือนกันนะไอ้ตัวพวกนี้
เฮ้ยกูโดนลาเวทไอ้เหี้ยกูโดนลาเวท
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูกลัวอะไรวะแดกซะ เฮ้ยแล้วมันเยอะจังอะ โอ้โหเฮ้ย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 โคโนซอรัสไอ้เหี้ยมันกัดแรงมันบอกว่าไอ้เหี้ยจระเข้กูเลือดหายเลย
ไอ้เหี้ยตายหมดทีมตาย
เหี้ยกูเห็นนะเมื่อกี้
มีซีนอนกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ซีนอนกูโด
มันกัดแรงไปปะ มันกัดแรงเกิน โอ้โหเหี้ย เหมือนมันจะคอยอารักขายพวกหอยข้างล่างอยู่นะ รู้ดิกูจะไปเอาไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง
A few moments later.
เพราะว่านะเว้ยผมต้องรอบลงไปฆ่าพวกหอยแล้วก็
ลาเวทไอ้เหี้ยลาเวทยังอยู่ลาเวทยังอยู่
รีบหนีขึ้นมาแล้ว คือเราต้องการ พิษจากหอยแอมโมไนท์อ่ะ เพื่อเอาไปทำเป็น kibble เว้ย
เจ๊
kibble ที่มันเอาไว้จับ
ไอ้เหี้ยเจ๊กูเอาเนี่ย
ปลาคาร์ฟอ่ะ ผมต้องเรียกตัวแล้วนะเรียกไอโคโนซอรัสตรงนั้นนะ ใช่ตรงนี้มีโคโนอีกตัวหนึ่ง เรียกไว้ดีกว่านะเฮียแม่งโหดเกินไอ้สองตัวเฮียเนี่ยกัดแรงชิบหายเลย
โยนจัด
แม่งมาแล้ว โอเคปะ กัดหอยเลย โอเคครับ ตัวอื่นไม่กลัวนะกลัวไอ้เหี้ยโคโนซอรัสอย่างเดียวแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย3ตัวเลยว่ะ เดี๋ยวฆ่าหอย รีบไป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 
กลับเก้าก่อนเร็ว
รู้สึกผมจะว่ายน้ำเร็วกว่ามันนะใช่ไหม ใช่นะเหมือนเราจะว่ายน้ำเร็วกว่ามันนะ อย่าไปยุ่งกับแม่งดีกว่าไอ้ตัวพวกเหี้ยเนี่ยแม่ง กัดแรงชิบหายเลย ไอ้เหี้ยโมโนซอร์เราจะสู้ได้นะ แต่เลือดมันเหลือน้อยอ่ะ
อะไรเอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูลงน้ำมันตึงจังวะเฮ้ยไอ้พวกใส่แฟกตินัสเหรอ โอ้มันเดี๋ยวเวลน้อยเว้ย โอเคพวกข้างล่างไม่ตามเข้ามาฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเคมา แต่แล้วไอ้เหี้ยปลาคาไปแดกแม่ง เมกะโลดอน ฉลาม แดกซะ แดก แดก แดกโอ้ยนี่ไงเหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์ Jurassic World Mosasaurus ไอ้สัตว์
กูโดนอะไร
มึงกัดแรงอ่ะมึงกัดแรงเหี้ยๆเลยอ่ะ เชี่ยแล้วกูเหลือน้อยด้วยไงประเด็นอ่ะ นกไอ้สัตว์ตายแล้วมึง เฮ้ย โอ้ยเชี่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 ยมันกัดแรงโอ้โหเหี้ยกูกัดเบ้า
กูเลี้ยงมังกรไว้
โอ้จบเลยไอ้เหี้ยจบเลยกูกัดเบ้าด้วย ไอ้เชี่ยกูสู้มันยังไงวะแม่งขวางทางกูอยู่อย่างนั้นอ่ะ นี่ตัวอะไรกัน นี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไรวะตัวอะไรไอ้สัตว์
5 minutes later.
เอาจริงๆว่าทุกคนผมว่านะ ไม่ต้องถึงขั้นไปล่าหมึกหรอกไอ้เหี้ยกูเจอตัวโอ้ เดี๋ยวโอ้โหอัลฟาทูโซทูทิสไอ้เหี้ยมันมีปลาหมึกธรรมดาอยู่ฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวนะปลาหมึกมันขึ้นมาเกยตื้นตรงนี้เหรอวะ กูกำลังจะพูดเลยว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ถึงล่าปลาหมึกนะแต่แม่งโผล่มาพอดีเลยโอเคมาโผล่ก็โผล่ คือมันดูดิเหี้ยแค่พวกโคโนซอรัสพวกโมซาซอร์ที่แม่งขึ้นมาเกยฝั่งเนี่ยโอ้โหเหี้ยกูก็เหนื่อยแล้วเว้ย โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โหเวล140ไอ้เหี้ยไปพ่อมโหแต่ปลาวาฬแม่งเฮ้ยเดี๋ยวนะ ปลาวาฬ มันดูกัดแรงกว่าอีกว่าดูดิ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์มึงมายังไงวะ พวกเวรกูกำลังส่องมาแตะปลาวาฬอยู่เลย แดกซะไอ้เวร ไอ้เหี้ยไอ้พวกมันนี้โมโนซอร์ตรงนู้นอะ
ได้ก่อน
อัลฟาปลาหมึกตรงนี้ ผมว่าเราอาจจะให้ปลาวาฬเป็นพวกก็ได้นะ มา พวกเคียเนี่ยมาเลยมา พวกเคียเนี่ยกูไม่แคร์เว้ยกูไม่แคร์ กูไม่แคร์เว้ยสัตว์มาเข้ามา ไอ้พวกเวร ไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยแม่งยุ่งกับกูจังเลยสัตว์ มาปลาหมึก แต่เลือด10,000เลยเว้ย เอ้ยแต่ปลาหมึกมันอยู่ในตื้นมันจะไม่ตีนะ มา ตีป่ะตีป่ะ โอเคเหมือนจะไม่สู้นะไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ เฮ้ยเย็บปลาวาฬมา ไอ้เหี้ยปลาหมึกมันไม่สู้เว้ย แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเสือก ไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ ปลาหมึกไปสู้ฮะถือว่าเป็นโชคดีของเรานะที่ปลาหมึกมันมาเกิดในที่ตื้นๆแบบนี้
จะโดดหัวหลังปลา
นี่โอ้โหว้าวไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กูรำคาญมึงจริงเลยว่ะไอ้เหี้ยปลาไหลไฟฟ้าเนี่ย แม่งมึงมาทุกที่เลยอ่ะ น่ารำคาญเหี้ยๆเลย ปลาหมึกไม่สู้ใช่ไหม มาเอาไอ้เหี้ยแม่งพ่นหมึกใส่กูแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหยุดกัดกดหยุดกัดกด เดี๋ยวกูไปกัดโดนปลาวาฬเข้ามาเหี้ยเลยไอ้เหี้ยปลาวาฬแม่งยิ่งเยอะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก ไอ้พวกเหี้ยนี่แก
แรงมากเลยนะ
โอ้ยไอ้ตัวนี้แกไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์สัตว์กูไม่ยุ่งด้วยกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมมึงโหดกับกูจังอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงจังไรไปเปล่าวะ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยเลยครับไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
เอาฟ้าปลาหมึกจัดเลยฮะ มึงขึ้นมาเกยฝั่งแบบนี้ เอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งว่ายหนี ข่วย โอเคมาทุกคนได้เวลารับศึกสุดท้ายของคลิปนี้แล้วไฟกับไอ้เหี้ยหมึกยักษ์นะฮะเป็นปลาหมึกอัลฟา โอเคข้างล่างหมดซอตายแล้วนะสวย มาทีนี้ก็เหลือแค่กูกับมึงละ มาเลยน้องพวกปลาวาฬได้ช่วยดีมากเลยฮะ พวกปลาวาฬแม่งชนะโมลซอด้วย ดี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  ได้ช่วยกูไม่เหนื่อยมากกว่านี้ให้กูเหนื่อยน้อยลงอะเพราะกูก็ยังสู้ชีวิตอยู่ดีอะ มา แต่ว่าตัวข้างล่างมันก็เลิกยุ่งกูแล้ว ไอ้พวกไทโรซัสอะไรอย่างงี้ผมสู้ได้นะไอ้พวกตัวเล็กๆอะแต่พวกตัวใหญ่เนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆว่ะ แม่งโหดเกินไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วแม่งปลาหมึกลง ไปข้างล่างวะนะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะตามไปไหวไหมเนี่ย กูตามไปกูจะสู้ได้เปล่าวะ ข้างล่างนั้นแม่งมี ไอ้เหี้ย7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย แล้ว31,000ว่ะ กูจะสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มันสู้แล้วฮะมันสู้แล้วครับมันสู้ครับมันสู้ครับ โอ้โหแล้วแม่งไหลไฟฟ้าแม่งมาเต็มเลยสัตว์ พวกนี้มันลูกกระจอกมึงได้ไงวะ เฮ้ยแม่งมาเยอะจังวะ ไอ้เหี้ยกูตีไม่เข้าด้วย มาดิ มาดิ มาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิ มาดิ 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 มาดิเว้ยไอ้เวรเอ้ย มา ตายซะมึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูต้องตีนกูอยู่ไอ้สัตว์หนีซะแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยกูใช้หอกปลาใส่ปลาหมึกได้ปะ กูว่านะเว้ยอย่าไปเสี่ยงกับแม่งกันดีกว่า อัพเลือดหน่อยนึง กูว่านะกูต้องลงไปกัดเป็นระยะเว้ย ลงไปกัดเป็นรอบเป็นรอบไปไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่ไหวแม่งโหดเกินไอ้เหี้ย อ้าวมันไม่สู้หรอ โอเคโอเค สงสัยมันเลือดน้อยแล้วมันหนีนะฮะโอเคงี้ก็ดีดิงี้กูก็แทะมึงเลยมาเราต้องล้างแค้นให้พี่เคของซีรีส์ก่อนนะครับซีรีส์แร็กนาร็อกอะ โอ๊ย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 ทำอะไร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  ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรมึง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  มาดิ มาดิ มาอ้าปาก งับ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  งับโอ้โหเหี้ยไม่เข้าเลย โอเคเอ้ยมันพ่นหมึกหนีครับ ไอ้เหี้ยปลาไหลไฟฟ้าแม่งมาช็อตกูตอนกูง้างปากพอดีเลย คือเวลาโดนไอ้ปลาไหลไฟฟ้าช็อตอะเราติด stun ไม่พอนะเว้ยโดนลด damage อีก กูโคตรเกลียดเลยจริงๆ เดี๋ยวกูจะไปแล้วกูจะชนะมันไงโอ้โหเหี้ยดูแม่งว่ายทุกคนแม่งว่ายเร็วกูอีกอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูระบายกับแมงกะพรุนก็ได้วะ ตายถ้ามึง ให้มันว่ายกลับมาปะ มันจะว่ายกลับมาสู้กับผมแล้วทุกคนหรือมันจะไม่สู้กับผมแล้ว ดูทรงมันจะไม่สู้กับผมแล้วเนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งหนีอย่างเดียวเลย มึงจะเลี้ยวมาทางไหนไอ้น้อง มึงเลี้ยวมาทางไหนมานี่ ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ยแม่งพ่นมึงใส่กูอีก เอ้าไอ้สัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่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 ย อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แก ไอ้ปลาไหลไฟฟ้ามึงเยอะไปเปล่าวะเฮ้ยทำไมแบบนี้มันปลาไหลไฟฟ้าเยอะจังวะ ชิบโคตรรำคาญเลยเว้ย จริงๆไอ้เหี้ยจับไปก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ควยเสือกทำตัวน่ารำคาญอีก ไอ้เหี้ย มา ยกสุดท้ายของกูกับมึงแล้วสินะทีนี้ตัวปวดแม่งก็ไม่มีแล้ว กัดสวย yes ชนะแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่เพจผมไว้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker